โอ้โห สุดยอดมาก สนุกไหมฮะ โอ้โห
โอ้นี่น่าจะเป็นครั้งแรกเหมือนที่ผมเห็นคนยืนเยอะเลยนะฮะ เมื่อกี้ผมดูอยู่ข้างบนนี่ตกใจนึกว่าเข้าสู่เขตอภัยขำนะครับ เป็นคอนเสิร์ตแรกด้วยที่มีการขำแล้วเอามือปิดปากด้วยนะครับ
มารยาทดี
มารยาทดีมากนะครับ
ใช่
สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ ปลื้มใจมากที่นนท์มาร่วมคอนเสิร์ตของพี่ดีใจจริงๆ
โอ้ผมเนี่ย ดีใจมากเลยฮะ
ครับ
ผมเนี่ยดีใจมากเพราะว่าตั้งแต่พี่ก้องติดต่อไปเนี่ย ผมก็ เอ้ย วันนี้ด้วย
อ่า
จริงๆ หลายๆคนจะไม่รู้เมื่อวานนี้ฮะ
ครับ
เพิ่งครบ 10 ปีนะครับ
ของอะไรครับ
10 ปีพอดีนะครับ
ที่
ที่ตั้งแต่ผมเริ่ม โอ้ผมเห็นภาพตัวเองตอนนั้นฮะโทษทีฮะ พอผมพูดประโยคนี้แล้วผมเห็นหน้าตัวเองนะครับ ที่หลังจากจบรายการมาเลย
ครับ
แล้วก็ 10 ปีพอดี แล้วก็วันนี้ได้มาอยู่ในคอนเสิร์ตของพี่ก้อง อันนี้ผมดีใจมากจริง ๆ นะครับ
ขอบคุณนนท์มากเลย
ก็ ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแหละ พี่ก้องชวนมานึกภาพไหม
แน่นอน หลายคนบอกมักจะบอกผมว่า โห เนี่ย พี่ก้องเนี่ยนะ พานนท์เขาให้แบบดังนะ ได้ชงได้แชมป์ จริงๆผมอยากจะบอกงี้นะครับ ผมอะโชคดีที่ได้เขามาอยู่ในทีม คือเขาอะร้องเก่ง เราได้เพชรมาอยู่ในทีม มันก็ทีมให้ทำให้ทีมเรารุ่งเรือง จริงๆต้องขอบคุณนนท์ ที่มาอยู่ทีมพี่
ใช้คำว่าทีมเรารุ่งเรืองเลยนะครับ
รุ่งเรือง ซีซั่นแรกเราก็รุ่งเรืองแล้ว
ครับผม
ครับ วันนี้เป็นวันสำคัญของพี่
ใช่ครับ
พี่เลยต้องชวนนนท์มา
โอ้เป็นเกียรติมาก
และช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญมาก พี่ต้องชวนนนท์มาแน่นอน
โอ้จริงอะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าอย่างท่อนสนุกเมื่อกี้นี่คือเป็นคนอื่นไม่ได้เลย
ครับ เป็นคนอื่นไม่ได้ ต้องเป็นนนท์เท่านั้น และโดยเฉพาะช่วงนี้ก็ต้องเป็นนนท์ครับ
ต้องเป็น
เพราะว่าพี่ปวดฉี่ ผมขอมอบเวทีนี้ไว้ให้กับนนทนนท์นะครับ ขอบคุณ
เดี๋ยวนะฮะ สรุปนี่คือเป็นศิลปินพักเยี่ยวเหรอครับเนี่ย